สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 21 นะครับ ตอนนี้6โมง22นาทีครับ เราอยู่ที่กม 30 นะครับ ก่อนถึงบางพลีน้อยนะครับเนี่ย วันนี้สภาพอากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับเนี่ยครึ้ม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  ตอนนี้เราอยู่ตรงที่เขากำลังสร้างสะพานกลับรถกันนะครับ วันนี้รถเย็นนี้รถเยอะนะวันจันทร์ ให้พาชมบรรยากาศหน่อยครับ พาดูบรรยากาศ ดูถนนหนทางนะครับนี่ ช่วงนี้กำลังเร่งนะครับในสะพานกลับรถนะครับ ตรงนี้เริ่มโล่งแล้วแต่จะไปติดอีกทีตรงหน้าเวลโกนะครับ หน้าเวลโกอย่างนี้อันนี้กม31นะครับ ช่วงนี้รถ เรายังไม่รีบนะครับ เรารับพนักงานยังไม่ถึงเวลารับพนักงานนะ พาดูบรรยากาศก่อนครับพาดูบรรยากาศ สภาพถนนหนทาง ก็กำลังทำถนนอยู่ครับ ทำสะพานกลับรถนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จปีนี้ครับแต่ไม่รู้เดือนไหน ก็เร่งๆแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ฐานรากนะครับ ข้างบนเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ตรงราก ตรงฐานทางขึ้นครับทางขึ้นทางลงครับ สองฝั่งซ้ายขวา กำลังเร่งทำอยู่นะครับ กำลังเร่งทำอยู่น่าจะเร็วๆนี้นะครับ แต่ต่อไปในยูเทิร์นนี้จะปิดครับ ยูเทิร์นนี้จะปิดครับ ปิดไปใช้สะพานกลับรถแทน ปิดไปใช้สะพานกลับรถแทนนะครับ เราจะถึงบางพลีน้อยนะครับนี่ ไปก็บางพลีน้อยครับ อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆ จะเข้าบางพลีน้อยแล้วนะครับ จะถึงจะเข้าเวลโกแล้วครับ เย็นๆมอไซค์ขับรถเร็วมาก เร็วจนน่ากลัวเลยนะ ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ ถนนหนทางเย็นๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 31 องศานะครับ กม. 33 ครับ เรายังวิ่งยังมีงานเหมือนเดิมนะครับ มีงานทุกวันเหมือนเดิมครับ ขับแค่70 60 70ไปเรื่อยนะครับ ไม่รีบ ไม่ถึงเวลารับพนักงานนะครับ ขับรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดบางพลีน้อยนะครับนี่ ตลาดบางพลีน้อย ข้างหน้าไปก็เป็นเวลโกนะครับ ช่วงนี้เวลา6 โมง บางโรงงานเลิกนะครับ เลิก6 โมงเลิก5 โมง ข้างหน้านี่ครับเนี่ยกำลังสร้างอยู่ สะพานกลับรถเหมือนกันครับ เช้าเช้าติดนะครับนี่ จันทร์ถึงเสาร์เลยนะครับ ช่วงเช้า แล้วช่วง4 โมงเย็น5 โมงเย็นติดนะครับช่วงตรงนี้ เพราะเขากำลังจะสร้าง สะพานกลับรถเหมือนกันครับ อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่มมาได้สัก2-3 เดือน2 เดือนแล้ว2-3 เดือนแล้ว ตอนนี้ตอม่อเริ่มขึ้น ตอม่อเริ่มขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ยังใช้เวลาอย่างนั้นอีกปีหนึ่งครับเนี่ยเป็นปีครับ นี่ครับ สะพานกลับรถหน้าเวลโกนะครับนี่ ต่อไปยูเทิร์นตรงเวลโกก็จะปิดเลยนะครับ ปิดไปใช้สะพานกลับรถแทน สะพานกลับรถเข้าเวลโก ก่อนเข้าเวลโกนะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้ก็สะพานนี่ ยูเทิร์นนี้ก็จะปิดนะครับนี่ยูเทิร์นนี้จะปิด ก็มียูเทิร์นหน้าเวลโกนะครับพอจากเวลโกไปโกไปก็ไม่ขึ้นยูเทิร์นนะครับ ตอนนี้ทางออกฉุกเฉินอยู่นะครับนี่ นิคมอุตสาหกรรมเวลโก เนี่ยสะพานกลับรถด้านหน้าเนี่ยออกจากเวลโกมาก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานกลับรถนี่เลยครับ แต่ช่วงเย็นๆ5 โมงแล้วก็ช่วงเช้ารถติดนะครับสะพานนี้ พอโรงงานเลิกพร้อมกัน5 โมงก็รถเยอะแล้ว แต่ช่วงนี้จะโล่งแล้วนะครับโรงงาน ติดทีตอน2 ทุ่ม แม่น้องภูริภูริวันก็อยู่นี่นะครับอยู่ในเวลโกเนี่ยนะ ตอนนี้ย้ายทำงานที่นี่แล้ว มาทำงานที่เดลต้าเวลโกแล้วครับ จะถึงที่จุดรับพนักงานแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณที่รับฟัง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพาดูคลิปพาดูถนนหนทางพาดูท้องฟ้า พาดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีโชคดีครับมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ